อยู่ไสก็อยู่เย็นๆ <coughs> บ่ต้องเครียด บ่ต้องเป็นทุกข์นำอิหยังทั้งโลก <coughs> ทำหน้าที่สมบูรณ์และอิ่มจิตอิ่มใจอยู่แบบเย็นๆ หลวงตาลมักแนวหั้นอีหลี บางคนเฮ็ดงาน เฮ็ดอีกระดอกกระเดืองาน แต่ว่ามันเครียด หลวงตาโลด โอ้ย เบิ่งแล้วเป็นตารู้ตน ขยันหมั่นเพียรถึงขนาดนั้นยังเป็นทุกข์อยู่ หลวงตาว่า จักเป็นทุกข์เฮ็ดอิหยัง ซ้ำบ่หนำยังก็จ่มอีก มีแต่กู มีแต่กู อิหยังก็บ่ซอยกู เฮ็ดให้สแต็กแล้วยังบ่ล้างซอยกัน หลวงตาเราได้ยินเบิดซุอย่าง ยังว่างึดบ่ เกิดมาโดนก็ดี <coughs> ก็น่าจะว่าล้างถ้วยหนอ ล้างถ้วยหนอ ล้างจานหนอ ล้างถ้วยหนอไป แล้วก็แล้ว แล้วอิ่มใจจั่งซี้นะ อยากให้อยู่จั่งซี้ หลวงตาว่าเนาะ <laughs> โลกมนุษย์ <coughs> บ่ควรสิเป็นทุกข์นำมัน คือกันกับเฮาไปเฮือนผู้อื่นนี่ล่ะ เฮาไปบ้านใดก็ซ่าง ไปฮอดแล้วเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยก็ตาม บ่เรียบร้อยก็ธรรมดา เฮือนเพิ่น บ่แม่นเฮือนเฮา เทื่อสะอาดเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดอยู่ ลางเทื่อบ่ทันได้เฮ็ดสะอาด มันอาจสิรกแหน่ ก็เฮือนเพิ่นแหม คนอยู่บ่เป็นสุขโลดมาฮอดมาจ่มให้เขาเจ้า จักเพิ่นไปได้อิหยัง โอ้ย เฮือนผู้หั้นจะแม่นรกเนาะ เพิ่นว่า เป็นตาเบิ่งคือหยัง โลกมนุษย์มีเบิดซุอย่าง คันเห็นเฮือนสะอาดสะอ้านดีก็ โอ้ย จะแม่นดีคัก ย้อง บัดเทื่อมันรกก็จ่มอีก จ่มไปจ่มมา จ่มฮอดในเฮือนเจ้าของบัดนี้ งึดบ่ <coughs> อยู่ก็บ่เป็น อยู่ก็บ่ดูแล รถจมให้ผู้อยู่บัดนี้ เฮือนเจ้าของกันนี่ รถเป็นแนวนั้น โลกมนุษย์เฮา <coughs> จั่งว่าหลวงตาว่า <coughs> เฮาเบิ่งโลก เบิ่งให้มันสบายสบาย บ่ต้องเป็นทุกข์นำอิหยัง เพราะเฮามาท่องเที่ยวซื่อๆ บ่แม่นของเฮาจักอัน เบิดโลกนี่บ่แม่นของเฮาจักอัน ร่างกายก็บ่แม่น เป็นตาเงิดบ่ จารย์นิ่มนวลเนาะ <laughs> ไคอยู่ ครูบารมีนี่ โอ้ย หลวงตาเราอิ่มใจนำ อยู่นำกันแบบสบายสบาย ทำงานราชการแล้วแล้วก็ได้เวลาแล้วก็พัก รถอยู่สบายยังวะ ไผสิเฮ็ดหยังก็ อืม ว่าซั่น แล้วก็แล้ว ไผสิเว้าหยังก็ อืม ก็แล้ว เท่าหั้นหนึ่งในโลกมนุษย์เฮาแหม <coughs> โลกมนุษย์เป็นโลกสมมุติ ที่แท้แต่ละคนไม่ได้เอาอะไรมา เป็นตาเงิด เอาเงินใส่ปาก 3 บาท เขาเจ้าโลเคลียร์คืนเบิดยังวะ บ่ได้เอามาซ้ำ <laughs> บัดมาสู่โลกมนุษย์แล้วย้อนบุญยังวะ บ่แม่นย้อนเงิน 3 บาทเด้ บ่แม่นย้อนเงิน 5 บาท 6 บาทเด้ เอาใส่ปากซื่อๆ ใส่ก็บ่อ้าเอา บีบปากจักหน่อยหลวงตาเห็น บีบอ้าขึ้นจักหน่อยแล้วป้อนเงินปับใส่ยังวะ ป้อนใส่แล้วล่ะสู้ค้างขึ้น บัดนี้มันบ่งับ <laughs> ก็ยังว่าเขาบ่เอา ก็ยังไปยัดใส่อยู่ โอ้ย จะแม่นคนบ่เป็นอีหลีเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้คนยังมีชีวิตอยู่ได้เบิ่ง <coughs> จั่งซี้นะ ว่าเพิ่นโลกมนุษย์เฮา เพราะฉะนั้น โลกมนุษย์เฮานี่มันบ่แน่นอน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ <coughs> สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงทั้งโลก สังขารภายนอก สังขารภายใน ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกมีแต่ความเสื่อม และสิ้นไป เสื่อมและก็สิ้นไป สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรม ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ อัตภาพร่างกายนี้เป็นสภาวะ ความมีความเป็นเองของมัน มันเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็แปรปรวนในท่ามกลางสุดท้าย สลายกันทั้งหมดเลย โลกมนุษย์เป็นโลก สมมุติ แต่ว่าก็จริงโดยสมมุติ ประมาทบ่ได้ในสมมุติ คันบ่สมมุติก็บ่จักกันในโลกนี่บ่จักเด้ ก็เลยสมมุติกันเพื่อให้เข้าใจกันเพื่อให้รู้จักกัน อย่างวัดนี่วัดบ้านเก่าบ่อว่าซั่นสมมุติแหม ว่าหลวงตาเป็นเจ้าอาวาสว่าซั่น ปู่กอบเป็นรองเจ้าอาวาสครูบาอาจารย์เป็นผู้ซอยเจ้าอาวาส คณะสงฆ์ทั้งเบิดมาอยู่นำกัน แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ แม่ออกพ่อออกก็ดี <coughs> ก็ถือว่าเป็นวัดหลวงตาว่าซั่นสมมุติได้นี่ คันหลวงตาบ่อยู่แล้วก็ จักวัดไผบัดนี้ คันปู่กอบบ่อยู่ก็วัดไผบัดนี้ ปู่ไทยบ่อยู่แล้วก็วัดไผ อาจารย์มหาอดิศักดิ์บ่อยู่ก็วัดไผ อาจารย์พระครูบดิกาบ่อยู่ก็วัดไผเพิ่นว่าลดไล่ไปตามลำดับยังว่า จังซี่นะมันบ่มีผู้อยู่อีหลีหรอกวัดฮ้างเพิ่นว่า เงิดบ่ ออกมาอยู่ใหม่ๆบ่มีจักรูปยังว่า เพิ่นว่าวัดฮ้างว่าซั่น สมมุติ <laughs> อยู่เฮือนเฮาก็คือกัน คันบ่มีผู้อยู่อีหลีก็เฮือนฮ้างว่าซั่น <laughs> เนาะ <coughs> รถสมมุติไปเป็นตะเบิ่งตะเบิ่ง อย่างเงินจั่งซี้ คันอยู่นำเฮาแล้วว่า เงินข้อยตั๊ว เพิ่นว่า บัดยื่นให้ผู้อื่นแล้วล่ะ เบิดเงินข้อยยังว่า จักเงินผู้ใดบัดนี้ รถไปเรื่อยๆ เงินก็ดีบัดนี้ บ่มีชื่อไผได้อยู่หั่น มีแต่ชื่อรัฐบาลไทยได้อยู่หั่น <laughs> จั่งซี้นะ ว่าเพิ่นโลกเฮาแหม <coughs> เพราะฉะนั้นมันบ่เป็นตาเป็นทุกข์นำมันอีหลี หลวงตาว่า มันสิเป็นแนวใดก็ค่อยปรับ ค่อยปรุง ค่อยแก้ไขเอา คือเฮือนเฮานี่ล่ะ มันหก เฮาก็เอาความหกออก มันก็สะอาด เท่าหั้นหนึ่ง คันมันฮ้าง ตัวใดฮ้าง เฮาเอาออก เฮาหาของใหม่ใส่ มันก็ดีขึ้น ก็ได้ใช้จั่งซี้นะ อยู่เฮือนก็ดี บ่ต้องไปจ่ม บ่ต้องไปเครียด บ่ต้องไปวุ่นไปวายนำมัน หลวงตาว่า บัดตายโลด เอาอีหยังใส่ก็บ่ปาก บ่ให้ก็บ่ปาก รถบ่ได้อีหยังว่าแม่น แล้วสิไปเป็นทุกข์นำมันอีหยังกะดอกกะเดือแท้ หลวงตาว่า แต่ว่าเฮาก็ดูแลมันพอได้อยู่พอได้ใช้ซื่อๆ พอให้อยู่สะดวก อยู่นำกันสบาย เพื่อได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกัน แล้วก็พอชีวิต เท่าหั้นหนึ่ง หลวงตาว่าเนาะ